สี่ราศีดาวพุธโยกย้าย ดวงดีทั้งการงานการเงินและโชคลาภ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หนึ่ง ราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภ ความสำเร็จค่อยๆมาอย่างช้าแต่มาชัวร์ แนะนำให้ทำบุญตักบาตรเพื่อเสริมดวง ส่วนการเงินสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังกำลังจะกลายเป็นความจริง ยิ่งถ้าช่วงนี้ดีลงานอะไรใหญ่ๆ ที่ได้ผลตอบแทนเยอะ จะมีโอกาสได้อย่างที่ใจปรารถนาไม่ผิดเพี้ยนแน่ สอง ราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ระดับดีมาก ยิ่งขยันยิ่งรวยเร็ว แถมชาวราศีเมถุนยังมีโอกาสรับทรัพย์จากหนทางอื่นๆ ถ้าวางแผนการเงินดีๆ งานนี้มีสิทธิ์รวยปังแน่ ส่วนการงานอยู่ดีๆ ความสำเร็จก็เข้ามาแบบเหนือความคาดหมาย อะไรที่ไม่คิดว่าจะได้กลับได้แบบไม่ได้ตั้งใจ สาม ราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์มีโอกาสเปลี่ยนแปลงแบบพลิกโฉม สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเพื่อเสริมดวง ดวงการเงินถือว่าดี เพราะรายได้มีเข้ามาเรื่อย แถมมีโอกาสได้ลุ้นโชคลาภเล็กๆ พอหอมปากหอมคออีกด้วย สี่ ราศีกัน เป็นราศีที่ดวงดีแบบไม่ทันตั้งตัว หน้าที่การงานของชาวราศีกัน เรียกว่าก้าวไปข้างหน้าแบบเรื่อยๆ แนะนำให้ทำบุญถวายสังฆทานที่จัดเพื่อเสริมดวง ส่วนดวงการเงิน มีเงินมีทองเข้ามาไม่ขาดสาย แถมมีโอกาสได้ทรัพย์สินได้สมบัติเพิ่มเติม ชีวิตและฐานะมีความมั่นคงมากขึ้น ยิ่งกว่าแต่ก่อนเยอะมาก หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ